ผีกระหัง ผีกระหัง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากระหาง เชื่อว่าผีตนนี้นะคะมีที่มาจากประเทศเขมร ส่วนใหญ่จะปรากฏตัวในภาคอีสานของประเทศไทย กระหังเป็นผีที่มีแต่เพศชาย คู่กับกระสือซึ่งเป็นผีที่มีแต่เพศหญิง ผีกระหังนั้นมีรูปร่างหน้าตา และลักษณะคล้ายกับคนปกติ มันเป็นผีที่รักสงบ ยามกลางวันก็มักจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ เพียงแต่ออกหากินยามกลางคืน และไม่ค่อยมีข่าวว่าผีตนนี้ทำร้ายมนุษย์ มีแต่ทำให้ตกใจขวัญหนี ซึ่งตัวผีกระหังเองก็ตกใจเหมือนกันค่ะ กระหังจะออกหาของโสโครก ของสด ของคาว หรือเลือด กินในยามค่ำคืน มันสามารถจะบินไปไหนต่อไหนได้ โดยใช้กระด้งฟัดข้าวแทนปีก และลักษณะเด่นอีกอย่างของกระหังที่หลายคนไม่รู้ มันก็คือ มีหาง แต่จะสั้นมากจนมองไม่เห็น มันจึงจำเป็นต้องใช้ขาทั้งสองข้าง หนีบสากตำข้าวหรือสากกระเบือ ผูกแทนหางให้ยาวขึ้น และยังสามารถใช้เป็นอาวุธประจำกาย ยามต้องต่อสู้ได้ดีอีกด้วย มีผู้คนสันนิษฐานว่า เนื่องจากผีประเภทนี้มีถิ่นที่มาจากท้องถิ่นที่ผู้คนนิยมใช้สากตำข้าวและกระด้ง ในการตำข้าวสารกรอกหม้อเป็นประจำ จนกระทั่งกลายเป็นความเคยชิน ทำให้เมื่อยามกลายร่างเป็นผี ความผูกพันที่มีแต่เดิมกับอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังคงติดตามมาด้วย กระหังจึงนำทั้งสองสิ่งนี้มาเป็นปีกและอาวุธไม่ห่างไกล ตำนานเล่าว่าผีกระหังเกิดจากผู้ชายคนหนึ่งที่หมกมุ่นในการเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ จนเมื่ออาคมแกร่งกล้าขึ้น จนตัวเขาไม่สามารถควบคุมได้ อาคมนั้นก็จะย้อนเข้าตัวทำให้กลายเป็นผีกระหังไป และเมื่อเป็นแล้วก็ไม่มีทางแก้ไขได้ ต้องเป็นจนวันตาย และเชื่อกันว่าการสืบทายาทของกระหังก็เหมือนกับกระสือ นั่นคือการส่งต่อน้ำลาย มีความเชื่อกระหังอีกประเภทที่สร้างขึ้นมาใช้งานตามความเชื่อในคัมภีร์อาถรรพ์เวทของต่างประเทศ โดยผู้ใช้ไสยเวทจะนำลูกชายมามัดขาตั้งแต่เป็นทารก ให้ใช้ร่างกายเฉพาะแค่ท่อนบน ให้ฝึกใช้คาถาอาคม กินแต่เลือดของสัตว์ปีก ขาก็จะลีบเล็กเหมือนกับเป็นสากตำข้าว พอโตขึ้นก็ให้หัดบินโดยใช้ปีกที่มีหน้าตาคล้ายๆกับกระด้ง แต่เป็นทรงวงรี ผีปอบ นอกเหนือจากผีกระสือแล้ว ผีปอบก็ถือว่าเป็นผีอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อของคนไทยมาช้านาน โดยเฉพาะในภาคอีสาน ผู้คนเชื่อว่าผีปอบคือผีที่เข้าสิงร่างมนุษย์ เป็นผีร้ายที่ไม่มีรูปร่างหรือตัวตนของมันเอง ตามตำนานบอกว่าผีปอบคือยักษ์ที่เข้าสิงร่างมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ที่มีวิบากกรรม เคยกราบไหว้บูชาผี และเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนจำพวกนี้นะคะ จะต้องถูกผีปอบเข้าสิงได้โดยง่าย เมื่อผีปอบเข้าสิงร่างมนุษย์แล้ว มันก็จะกินตับไตไส้พุง อวัยวะภายในของคนที่โดนสิงจนหมด ทำให้ผู้ที่ถูกสิงตายในที่สุด โดยไร้ซึ่งบาดแผลภายนอก ดูราวกับว่าเป็นแค่การนอนหลับไปเท่านั้น แล้วผีปอบก็จะสามารถใช้ร่างของเหยื่อได้ตามต้องการ นำไปกระทำการที่ไม่ดีต่างๆ รวมทั้งออกไปหาของสดๆดิบๆ กินตามวิสัยของยักษ์กินอย่างมูมมาม และกินจุกว่าคนปกติที่จะกินได้ บางครั้งก็กินสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร ผู้หญิงที่แพ้ท้องซึ่งมีความต้องการกินของแปลกๆ จึงมักจะถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปอบสิงได้ง่าย แต่ปอบนั้นนะคะ ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิง ผู้ชายก็เป็นปอบได้เหมือนกัน บางความเชื่อก็บอกว่าผีปอบคือผู้ที่ใช้วิชาทางไสยศาสตร์และมนต์ดำไปทำร้ายคนอื่นเมื่อพลาดพลั้งหรือไปเจอผู้ที่มีวิชาเก่งกล้ามากกว่าตน มนต์คาถาที่ใช้ไปก็จะสะท้อนกลับเข้าสู่ตนเอง ทำให้กลายเป็นผีปอบ เป็นผีร้ายในที่สุด เมื่อหมู่บ้านใดก็ตามพบหรือสงสัยว่ามีผีปอบในบริเวณนั้น ชาวบ้านก็จะไปเรียกหมอผีให้มาช่วยจับผีปอบตามพิธีโบราณ โดยขังไว้ในกระบอกไม้ไผ่ และนำกระบอกไม้ไผ่นั้นแหละไปทำพิธีฌาปนกิจเพื่อสวดส่งวิญญาณให้ไปจุติในภพอื่นๆ เมื่อกระทำเช่นนี้แล้วชาวบ้านก็จะได้สบายใจและใช้ชีวิตอย่างปกติสุขต่อไปได้ค่ะ ผีนางลำ ผีนางลำเป็นผีไทยที่มีความโดดเด่นประเภทหนึ่ง เนื่องด้วยผีชนิดนี้มักปรากฏกายในชุดไทยหรือชุดประจำถิ่น แต่งหน้าทาปากและสวมชฎาบนศีรษะ และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ มีผีนางลำที่ใดต้องมีดนตรีไทยที่นั่น เสียงดนตรีที่ดังขึ้นอย่างช้าๆ นางลำก็เริ่มออกท่าทางร่ายรำอย่างอ่อนช้อยในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เป็นภาพที่งดงามแต่ชวนน่าสะพรึงกลัวแก่ผู้พบเห็น แต่ส่วนใหญ่แล้วผีนางรำจะไม่ได้ทำร้ายใครตามใจชอบ ยกเว้นคนที่ไม่เคารพหรือลบหลู่ครูนาฏศิลป์ ลบหลู่ชุดนาฏศิลป์ หรือเครื่องดนตรีไทยเท่านั้น สำหรับคนประเภทนี้ผีนางรำมักจะปรากฏด้วยใบหน้าที่ดุร้ายและโหดร้าย ส่วนผู้ที่ให้ความเคารพหรือตั้งใจเรียนนาฏศิลป์ ผีนางรำก็จะมีเมตตาคอยปกป้องคุ้มครองให้ ผีนางรำนั้นเกิดจากผู้ที่กระทำผิดต่อครูนาฏศิลป์ จึงจำต้องโดนสาปและถูกสาปให้กลายเป็นผีนางรำในยามที่สิ้นชีวิตไป บางความเชื่อก็บอกว่าผีนางรำนั้นเกิดจากหญิงสาวที่มีความพยายามและรักในการเรียนนาฏศิลป์อย่างมาก แต่โชคร้ายที่เธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในชุดนางรำก่อนการแสดง ความห่วงและความผูกพันที่มีต่อการรำทำให้เธอปรากฏกายเป็นผีนางรำหลังจากที่เสียชีวิตอย่างที่เป็นเช่นทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าผีนางรำจะปรากฏกายเมื่อไหร่ หรือที่ไหน แต่สถานที่ที่พบเห็นผีนางรำส่วนใหญ่นั้น ก็จะเป็นห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรีไทย เรือนไทยเก่าๆ สถานที่เปี่ยวร้าง หรือศาลเก่าๆ ที่มีการนำผ้าแพรมาผูกไว้ และความเชื่ออีกอย่างเกี่ยวกับผีนางรำที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ผีนางรำไม่ได้มาคนเดียว แต่มักจะมากันเป็นหมู่คณะ มาทั้งวงมโหรี เพียงแต่ว่าคนที่มองเห็นได้นั้น จะเป็นคนที่มีญาณอยู่ในระดับหนึ่ง แค่พอมองเห็นผีนางรำซึ่งอยู่ด้านหน้าสุด หากว่าเป็นคนที่มีญาณมากๆที่เก่งกล้า ก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าพวกเธอมาพร้อมกันทั้งคณะเลยทีเดียว น่ากลัวจริงๆเลย เสือสมิง เสือสมิง คือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ มีนิสัยอาละวาดและกินคนเป็นอาหาร ความเชื่อในสมัยโบราณบอกว่าเสือสมิงเกิดจากผู้ที่โดนมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ หรือคนที่รู้เดรัจฉานวิชา ได้กินคนเข้าไป หรือแต่เดิมเป็นเสือจริงๆ ที่กินคนเข้าไปมากๆ แล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินก็ไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้น จนกลายเป็นเสือสมิง เชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้กลายเป็นเสือสมิงแล้ว ก็จะไม่มีทางกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมได้อีก ถือเป็นคำสาปที่ติดตัวไปจนวันตาย เสือสมิงโดยปกติจะมีร่างเป็นคน และมีพละกำลังมหาศาล ยิ่งถ้าได้กินคนเข้ามามาก ก็จะยิ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้น ผู้ที่เคยพบเห็นเสือสมิงกล่าวว่า มันมีดวงตา3ดวง ดวงตาที่3นั้นอยู่กลางหน้าผาก และเป็นสีเขียวเรืองแสงในความมืด สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในยามกลางคืน ทั้งยังสามารถแปลงร่างเป็นคนในลักษณะต่างๆได้ เพื่อหลอกล่อให้เหยื่อตกหลุมพราง โดยวิธีที่พวกมันใช้บ่อยๆก็คือ แปลงกายเป็นคนรู้จักมักคุ้นของคนคนหนึ่ง และพยายามหลอกล่อให้ตามพวกมันไปในที่ลับตา จากนั้นก็จับกินเป็นอาหาร วิธีพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเป็นเสือสมิงหรือไม่ คือต้องขอให้จุดไฟให้ดู เนื่องจากจิตใจของพวกมันเป็นเสือ ไม่ใช่คน จึงไม่ทำกริยาเหมือนคน แม้จะเดินสองขา ทำท่าทางเลียนแบบคน แต่พวกมันจะลืมตัวเมื่อมีคนโยนของให้ และจะใช้ปากคาบของแทนที่จะใช้มือ ทำให้ถูกเปิดโปงได้ง่าย และอีกวิธีก็คือ ให้สังเกตดูว่าคนคนนั้นพกย่ามหรือห่อผ้าติดกายหรือไม่ พวกมันมักจะหวงแหนของเหล่านั้นเป็นพิเศษ เพราะแท้ที่จริงแล้ว นี่คือหัวใจที่แยกออกมาจากตัวของพวกมัน แต่บางถิ่นก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปว่า เสือสมิงเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่คอยดูแล รักษาปกป้องป่าและสัตว์ป่าต่างๆที่อยู่ในป่า และจะทำร้ายเฉพาะคนที่มีจิตใจชั่วช้าเท่านั้น ดังนั้นจึงมีกฎที่รู้กันว่าเมื่อเข้าไปในป่าก็จะต้องกราบไหว้และขอขมาเสือสมิงเสียก่อน จะได้กลับออกมาอย่างปลอดภัย ทั้งยังต้องไม่ล่าสัตว์หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นโป่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นที่ชุมนุมของสัตว์ป่าอีกด้วย ผีกองกอย ผีกองกอยคือผีประเภทหนึ่ง บางครั้งก็เรียกว่าผีโป่งหรือผีโป่งค่าง กองกอยเป็นผีที่มีใบหน้าเหมือนลิงหรือค่าง ผมยาว ตาโต หูแหลม ตัวเล็ก พุงป่อง แขนขาเรียวยาวเก้งก้าง มีปากเป็นท่อคล้ายแมลงวัน แล้วก็ชอบส่งเสียงร้องว่ากองกอย กองกอย กองกอย ทำให้ผู้คนเรียกมันว่าผีกองกอย บางตัวมีขาข้างเดียว ทำให้เวลาเดินไปไหนมาไหนจะต้องเขย่งหรือกระโดดไปมา ส่วนบางตัวที่มีสองขาก็จะเดินถอยหลัง สำหรับหมอผีหรือผู้ที่นับถือไสยศาสตร์ ผีกองกอยถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะเชื่อกันว่าหากได้ดื่มเลือดของกองกอย จะทำให้ผู้นั้นมีร่างกายอยู่ยงคงกระพัน ตีรันฟันแทงไม่เข้า บางคนก็บอกว่าตัวจริงของผีกองกอยเป็นเพียงแค่ค่างแก่ๆที่ปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้เท่านั้นเอง มีตำนานท้องถิ่นมากมายบอกว่าผีกองกอยมักจะอยู่กันเป็นครอบครัวหรือเป็นกลุ่มใหญ่ โดยอาศัยในถ้ำ ในป่า หรือในพงไม้ กินเนื้อสัตว์ดิบๆสดๆของคาวๆ บางครั้งก็จะเข้ามาในบ้านเรือนของคนเพื่อมาขโมยอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะอาศัยอยู่ในป่าเสียมากกว่า จากความเชื่อนี้ทำให้มีคำเตือนว่าถ้าหากเข้าไปในป่าแล้วพบเจอสมบัติของมีค่าหรืออาหารตกอยู่ โดยไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ห้ามแตะต้อง ห้ามเก็บสิ่งเหล่านั้นโดยเด็ดขาด เพราะผีกองกอยอาจจะทำตกไว้ หรืออาจจะวางกับดักให้มนุษย์มาเก็บ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาทวงของคืนที่บ้าน โดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ด้วยการล้วงควักตับไตไส้พุงกินเป็นอาหารในเวลาที่มนุษย์หลับ และคนคนนั้นก็จะเสียชีวิตในลักษณะที่เหมือนกับนอนหลับไปเฉยๆ โดยไม่มีบาดแผลภายนอก ทำให้ดูเหมือนกับเป็นการไหลตาย หรือถ้าโชคดีไม่ถูกมันทวงของคืน ก็อาจจะพบเจอกับเคราะห์ร้ายอย่างอื่น เช่น ประสบอุบัติเหตุ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะเชื่อกันว่าผีกองกอยเป็นตัวอัปมงคล และสำหรับคนที่ชอบค้างแรมในป่าก็ต้องระมัดระวังผีกองกอยไว้ โดยเฉพาะตอนนอน เพราะมันจะชอบมาดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่นอนหลับ วิธีป้องกันก็คือให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้ากันทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ผีกองกอยจะไม่สามารถดูดเลือดคนคนนั้นได้ แต่การนอนแบบนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะ